สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนฟ้าล่าสุดประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ช่วงบ่ายช่วงแลงมื้อนี้เนาะ พร้อมกับอัปเดตในส่วนของเรดาร์ตรวจฝนล่าสุดให้เฮาไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานสิมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส จะมีฝนบางแห่งบางพื้นที่ เน้นจังหวัดชัยภูมิและโคราช ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ล่าสุดกันเลยจ้า เรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬค่ะ ไผตกแล้วหรือบ่ตกจั่งใดกะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ ระมัดระวังในส่วนของลมแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะส่งผลให้พืชผลทางเกษตรเสียหาย หรือบ่กะบ้านเรือนเสียหายได้ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ